โจรเมืองกรุงร่วมฉลองวันตำรวจบุกเดี่ยวพร้อมปืนพกเข้าจี้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาบังคับแคชเชียร์กวาดเงินในเซฟไปได้ล้านกว่าบาทก่อนหลบหนีขึ้นรถแท็กซี่ผู้จัดการธนาคารใจเด็ดคว้าปืนได้ยิงไล่หลังโจรจนกระจกรถแท็กซี่แตกกระจายคนร้ายจึงยิงสวนมาแต่ไม่ถูกใครจากนั้นจึงพรางตัวเองด้วยการเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกหลายชุดระหว่างหลบหนีเข้าไปในพื้นที่ของกรมโยธาธิการและตึกบริษัทเดินอากาศไทยเล่นเอาผู้ประสบเหตุที่อยู่ในตึกต้องวุ่นวายกันไปพักใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจนับร้อยล้อมพื้นที่ก่อนตรวจประวัติพบว่าเป็นพนักงานในบริษัทเดินอากาศไทยจึงตามจับกุมตัวได้โดยละม่อมขณะกำลังพาเมียท้องแก่หนีส่วนเงินล้านเศษที่ปล้นไปถูกทิ้งไว้ในตึกตำรวจตามไปเจออยู่ครบไม่หายสักบาท ตำนานคดีดัง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำรวจนับร้อยไล่ล่าโจรปล้นแบงค์ฉายเดี่ยวชิงเงินล้านจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ช่วงเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่กรมตำรวจจัดให้มีงานวันคล้ายวันสถาปนากรมตำรวจบรรดานายตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่ต่างมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นแต่ระหว่างที่งานกำลังดำเนินอยู่นั้นที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาจักรพรรดิพงษ์ถนนจักรพรรดิพงษ์แขวงวัดสมนัสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกากับมีคนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปในธนาคารพร้อมปืนพกขนาดจุดสามแปด คนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบ ปีสวมเสื้อยืดสีฟ้ากางเกงขายาวสีกากีสวมหมวกกันน็อกสีแดงคาดขาวสลับดำขณะนั้นภายในธนาคารมีประชาชนและพนักงานธนาคารอยู่พอสมควรคนร้ายได้ส่ายปืนไปมาก่อนประกาศว่านี่คือการปล้นจากนั้นก็บังคับให้ทุกคนหันหน้าเข้าข้างฝา ภายหลังจากที่ทุกคนหายตระหนกตกใจหันหน้าเข้าข้างฝาแล้วคนร้ายก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ธนาคารเข้าไปหานายวิโรจน์งามพยุงพงศ์อายุ สี่สิบสาม ปีแคชเชียร์ธนาคารบังคับให้นำเงินสดใส่ถุงสีฟ้าที่เตรียมมาโดยสั่งให้นายวิโรจน์เอาธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาทที่อยู่ในเซฟใส่ถุงนับเป็นเงินจำนวนทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทภายหลังได้เงินล้านแล้วคนร้ายก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์วิ่งออกทางด้านหลังธนาคารก่อนวิ่งอ้อมวกมาขึ้นรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ด้านหน้าพบว่าเป็นรถดัสสัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วาย หมายเลขทะเบียน หนึ่งททหาร เก้าหกสี่แปด แล่นออกจากธนาคารไป นายวัชรากรมหามิตรผู้จัดการธนาคารเห็นดังนั้นจึงตัดสินใจคว้าปืนแล้ววิ่งตามไปด้านหน้าธนาคารก่อนยิงเข้าใส่รถแท็กซี่ไปหลายนัดกระสุนหนึ่งนัดถูกกระจกแตกกระจายจนเป็นเหตุให้รถเสียหลักพุ่งเข้าชนรถปิกอัพโตโยต้าไฮลักซ์หมายเลขทะเบียน สอง มม ห้าห้าสองสี่ ที่จอดอยู่บนถนนดำรงรักข้างกรมโยธาธิการผ่านฟ้าผู้ประสบเหตุเห็นคนร้ายเปิดประตูวิ่งหนีเข้าไปในกรมโยธาธิการส่วนโชเฟอร์แท็กซี่ก็วิ่งหนีออกจากรถไปอีกทางเช่นกัน ร้อยตำรวจเอกเอิบคงก่ำร้อยเวรสน.นางเลิ้งทราบเหตุจึงรายงานผู้บังคับบัญชาพร้อมกับรุดมายังที่เกิดเหตุพร้อมผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นรวมทั้งพลตำรวจโทแสวงธีรสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจพลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวิโรจน์เปาอินผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือโดยพลตำรวจโทแสวงได้สั่งการให้ตำรวจสน.พระราชวังสน.สำราญราษฎร์สน.พระพาชัยและตำรวจจากกองกำกับการสุนัขตำรวจนำสุนัขตำรวจมาร่วมโอบล้อมตรวจหาคนร้ายที่บริเวณอาคารกรมโยธาธิการและอาคารของบริษัทเดินอากาศไทยซึ่งอยู่ติดกันท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและท่ามกลางความสนใจของเราพนักงานทั้งบริษัทเดินอากาศไทยและเจ้าหน้าที่ในกรมโยธาธิการเองจนทำให้การจราจรย่านดังกล่าวติดขัดไปหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกระดมกำลังมานับร้อยนายต่างเปียกฝนมอมแมมได้ลุยตรวจค้นอาคารทั้งสองอย่างละเอียดขณะที่กรมโยธาธิการนั้นตำรวจพบเสื้อคนร้ายถูกถอดทิ้งไว้หนึ่งตัวเป็นเสื้อสีแสดลายทางจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานกระทั่งในเวลาต่อมาสิบตำรวจโทชาญวิทย์ธรรมรัตน์และสิบตำรวจโทพานุชิตดวงใจสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งมาร่วมการตรวจค้นก็พบถุงสีฟ้าที่ภายในมีเงินยัดอยู่เต็มถูกซ่อนอยู่ในซอกของตู้เหล็กภายในห้องล้างจานของอาคารชั้นล่างตึกบริษัทเดินอากาศไทยจึงแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบ จากการตรวจนับเงินต่อหน้าพยานพบว่าเงินสดจำนวน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทยังอยู่ครบถ้วนโดยในห้องนั้นนอกจากจะมีถุงเงินอยู่แล้วยังมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเดินอากาศไทยอีกสามคนนอนหลับไม่รู้เรื่องอยู่ในห้องเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคุมตัวทั้งสามไปสอบสวนในขณะที่การค้นหาตัวคนร้ายยังดำเนินต่อไปและในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้พบเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงขายาวสีเทาซึ่งอยู่ในสภาพเปียกถูกถอดทิ้งไว้ข้างห้องซักอบรีดและห้องล้างจานจึงเก็บเอามาเป็นหลักฐานเช่นเดียวกันจากนั้นตำรวจก็พบปืนของคนร้ายเป็นขนาดจุดสามแปดลำกล้องสองนิ้วครึ่งในรังเพลิงมีกระสุนอยู่สามนัดถูกยิงไปแล้วสามนัดตกอยู่บนหลังคาระหว่างอาคารกรมโยธาธิการและบริษัทเดินอากาศไทยโดยนางซิ้วน้อยกุมรักษาพนักงานซักอบรีดได้ให้การกับตำรวจว่าก่อนหน้านี้ได้มีวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปีเข้ามาหาพร้อมขอผ้าเช็ดตัวเอาไปเช็ดหน้าและหัวที่เปียกฝนจากนั้นก็ส่งเสื้อสีขาวที่เปียกอยู่วานให้ตนช่วยอบให้แห้งนางสิวน้อยให้การต่อว่าระหว่างที่เธอหันเอาเสื้อไปอบก็ได้ยินเสียงของหนักตกลงบนหลังคาใกล้กับห้องที่เธอทำงานอยู่ดังโครมใหญ่แต่เธอไม่ได้เฉลียวใจนอกจากนั้นนางสิวน้อยยังกล่าวอีกว่าหลังจากได้เสื้อแล้วคนร้ายก็เดินออกไปโดยยังเดินสวนกับร้อยตำรวจเอกเสรีบัวแก้วรองสารวัตรปราบปรามสน.สำราญราชหัวหน้าสายตรวจโดยที่ทั้งเธอและร้อยตำรวจเอกเสรีก็ไม่ได้สงสัยเอะใจอะไรและก็เพิ่งมาทราบว่าเสียงโครมใหญ่ที่เธอได้ยินนั้นก็คือปืนที่คนร้ายโยนทิ้งไปและผู้ที่เธออบเสื้อให้ก็คือคนร้ายนั่นเองอย่างไรก็ตามนางซิ้วน้อยกล่าวต่อว่าคนร้ายยังได้ถามหานางบุญนาคภรรยาของนายสายันเจ้าหน้าที่เฟรดของบริษัทเดินอากาศไทยอีกด้วย จากพฤติการและคำให้การของนางซิวน้อยจึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าทำไมคนร้ายจึงรู้ลู่ทางในอาคารบริษัทเดินอากาศไทยเป็นอย่างดีแถมยังรู้จักพนักงานบางคนน่าเชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนในบริษัทเดินอากาศไทยนี่เองขณะเดียวกันเพื่อให้ได้หลักฐานมัดตัวคนร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงค้นรถแท็กซี่ที่คนร้ายใช้เป็นพาหนะมาปล้นและหลบหนีซึ่งภายในรถตำรวจก็พบกางเกงสีกากีอีกหนึ่งตัวเสื้อยืดสีฟ้าและกางเกงขายาวสีกากีชุดที่ทำการปล้นธนาคารโดยกางเกงสีเทารีดเรียบอยู่ในถุงกระดาษอีกหนึ่งตัวและเงินสดอีกห้าร้อยบาทจึงพอประมวลเหตุการณ์ได้แล้วว่า หลังจากคนร้ายหนีขึ้นรถแท็กซี่ก็ถอดเสื้อผ้าชุดปฏิบัติการออกแล้วใส่เสื้อยืดสีแสดคอกลมใส่กางเกงสีเทาหลบเข้าไปในกรมโยธาธิการแล้วถอดเสื้อสีแสดออกใส่เสื้อสีเทาแทนจากนั้นก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกครั้งในบริษัทเดินอากาศไทยเพื่อเป็นการพรางตัวเองจากการสังเกตสีเสื้อของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เวลาต่อมาตำรวจได้นำตัวนายอดุลกุลแสงอายุ สี่สิบห้า ปีโชเฟอร์แท็กซี่มาสอบสวนทราบว่า คนร้ายได้ว่าจ้างให้ไปส่งที่หน้าธนาคารและให้จอดรอโดยอ้างว่าจะเข้าไปเอาของสักครู่เห็นคนร้ายวิ่งออกมาโดยมีเสียงปืนไล่หลังมาเมื่อคนร้ายขึ้นบนรถได้ก็บังคับให้ตนขับรถหลบหนีขณะที่คนร้ายก็ยิงตอบโต้ไปสามนัดจนในที่สุดตนก็ตัดสินใจขับรถพุ่งชนรถปิกอัพที่จอดอยู่ข้างทางก่อนจะเผ่นหนีหลังจากที่ตำรวจสอบเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกันแล้วรวมทั้งสเก็ตภาพคนร้ายออกมาโดยมีลักษณะใบหน้าผอมเรียวยาวไว้ผมเป๋จึงได้เอาประวัติพนักงานและรูปถ่ายมาตรวจสอบจนพบว่าผู้ต้องสงสัยมากที่สุดคือนายปริญญาอายุ ยี่สิบสี่ ปีพักอยู่ท่าดินแดงแขวงและเขตคลองสานกรุงเทพมหานครบ้านเดิมอยู่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเป็นพนักงานเฟรตของบริษัทเดินอากาศไทยนั่นเองพันตำรวจโทพเดชธรวงศ์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเหนือพันตำรวจโทพานุพงศ์สิงหราณอยุธยาสารวัตรแผนกห้ากองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลเหนือจึงรุดไปยังบ้านดังกล่าวแต่ไม่พบตัวทราบแต่ว่านายปริญญามีภรรยาชื่อนางคนึงนิดพักอยู่ที่ดุสิตคอนโดมิเนียมถนนพระรามห้าแขวงนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานครจึงเร่งติดตามไปยังที่พักอีกเมื่อตำรวจไปถึงห้องที่คอนโดมิเนียมก็พบว่านายปริญญากำลังเก็บเสื้อผ้าตนและภรรยาเพื่อจะหลบหนีจึงเข้าจับกุมตัวแล้วนำมายังห้องประชุมเล็กกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยในระหว่างทางนั้นนายปริญญาให้การรับสารภาพว่าตนติดการพนันเป็นนักเล่นที่ชอบเล่นม้าและพักนี้เล่นเสียเป็นประจำจนมีหนี้สินมากมายประกอบกับแฟนกำลังท้องได้หกเดือนกำลังจะคลอดเลยตัดสินใจเข้าปล้นธนาคารโดยนายปริญญาเผยขั้นตอนก่อนปล้นว่าปืนที่ใช้ปล้นนั้นขโมยมาจากห่อที่ส่งมากับบริษัทเดินอากาศไทยจากนั้นก็ไปซื้อหมวกกันน็อกข้างโรงพยาบาลเปาโลราคาสามร้อยยี่สิบบาทพร้อมเตรียมเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยนหลังปล้นวันนี้ได้ฤกษ์ฝนตกหนักเลยลงมือปล้นธนาคารกระทั่งถูกจับกุมตัวได้ หลังจากตำรวจนำตัวมาถึงห้องประชุมเล็กกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสำเนาวิทิตวรการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนก่อนส่งตัวให้พันตำรวจโทปานสิริประภาวัฒน์สารวัตรสอบสวนสน.นางเริงดำเนินคดีต่อไปแต่จากภาพสเก็ตของกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเหนือที่เขียนตามคำบอกเล่าของพยานที่ถูกชิงทรัพย์เงินสด ห้าแสน บาทไปที่ธนาคารกสิกรไทยสาขานางเลิ้งโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเบลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่ามีส่วนคล้ายกับนายปริญญาผู้ต้องหาที่เพิ่งถูกจับนี้มากโดยเฉพาะมีตำหนิไฝที่ดั้งจมูกขวาแต่ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธยอมรับเพียงคดีนี้คดีเดียว โดยคดีนี้นับเป็นคดีหลักที่ร่วมฉลองในวันตำรวจปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี้แต่นอกจากคดีนี้แล้วในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังมีอีกสองคดีที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันคือเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสิบนาทีวันเดียวกันนี้เองร้อยตำรวจเอกทวีลาภสิริสวัสดิ์บุตรร้อยเวรสน.ดอนเมืองรับแจ้งเหตุปล้นชิงทรัพย์ที่ป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านธนินทรริมถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตบางเขนกรุงเทพมหานครจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนางสาวสุกัญญามนสวัสดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีพนักงานบริษัทเจริญโภคภัณฑ์นอนฟุบอยู่กับพื้นมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองสั้นเข้าที่ไหล่ด้านซ้ายมือยังกำสร้อยคอทองคำสองสลึงซึ่งถูกกระชากขาดไปเหลืออยู่ค่อนเส้น นางสาวสุกัญญาซึ่งยังให้การได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนออกจากบ้านในหมู่บ้านเปรมประชาข้างหมู่บ้านธนินทรกำลังเดินทางมารอรถเมล์เพื่อไปทำงานตามปกติคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซคันเดียวรวมกันสามคนจอดรถกระชากเอาสร้อยคอเธอส่งเสียงร้องและตะปบสร้อยไว้ได้ก่อนที่คนร้ายที่ซ้อนท้ายจะชักปืนออกมายิงเธอหนึ่งนัดเธอจึงแกล้งทำเป็นล้มฟุบคนร้ายเลยไม่กล้าเข้ามาเอาทรัพย์สินที่เหลือแล้วบึ่งรถหลบหนีไป ในขณะที่อีกรายเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนกลางดึกเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ทองแสงบุญญาหัวหน้าสายตรวจสน.พลับพลาชัยสองกับพวกตรวจพื้นที่ผ่านมาถึงบริเวณเชิงสะพานจงสวัสดิ์ตลาดน้อยแขวงมหาพฤฒารามเขตบางรักพบชายอายุประมาณ ยี่สิบ ปีนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงจอดอยู่จึงแสดงตัวขอตรวจค้นระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นตัวอยู่นั้นได้มีชายแต่งกายคล้ายทหารวิ่งถือปืนมาตำรวจจึงบอกให้หยุดแต่ชายคนดังกล่าวกลับยิงสวนมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเกิดการดวลปืนไล่กันไปจนถึงปากตรอกแก้วฟ้าแล้วปักหลักดวลปืนกันอีกยกใหญ่จนในที่สุดคนร้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงตายเมื่อค้นตัวไม่พบหลักฐานอะไรนอกจากนาฬิกาหนึ่งเรือนกุญแจสองดอกและปืนออโตเมติกไทยประดิษฐ์ที่กระสุนขัดลำกล้องหนึ่งนัดมีปลอกกระสุนสามปลอกโดยสภาพศพคนร้ายถูกปืนที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดที่คอด้านหลังหนึ่งนัดไหล่ขวาหนึ่งนัดใต้คางทะลุท้ายทอยอีกหนึ่งนัดนิ้วชี้ขวาอีกหนึ่งนัดระหว่างนั้นมีนายกวงหญิงแซ่เหงอายุเจ็ดสิบปีพ่อค้าผลไม้ได้มาดูศพและบอกว่าตนเพิ่งถูกคนร้ายจี้ชิงเงินไปก่อนที่จะเกิดดวลปืนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่เอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel